สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาชวนทำนมสดทอดกรอบนอกนุ่มในค่ะ ไปทำกันเลยนะคะ เริ่มจากแป้งข้าวโพดสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วตามด้วยนมสดรสจืด ห้าร้อยมลค่ะ ให้ตั้งไฟอ่อนนะคะ ใช้ตะกร้อคนไปเรื่อยๆค่ะ คนจนน้ำนมข้นเหนียวเป็นอันใช้ได้ปิดไฟค่ะ แล้วก็เทใส่แม่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อเตรียมที่จะเอานำไปแช่ตู้เย็นค่ะ ควรจะแช่ตู้เย็นให้เขาเซตตัวประมาณอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ พอนมเซตตัวดีแล้ว เราก็นำมาตัดแบ่งเป็นก้อนสี่เหลี่ยมขนาดเท่าๆกันค่ะ จะใหญ่หรือเล็กตามที่ชอบเลยนะคะ แนะนำว่าให้หามีดอันใหญ่กว่านี้และคมกว่านี้นะคะ ดูจากหน้าตาที่หั่นออกมาแล้วหน้าตาดูไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ก็อร่อยอยู่ค่ะ เสร็จแล้วให้นำนมสดที่เราตัดเป็นก้อนๆไว้ มาทำการชุบไข่และเกล็ดขนมปังนะคะ ให้ทำการชุบประมาณสักสามรอบค่ะ เพราะว่าถ้ารอบสองรอบเนี่ย จะทำให้ตัวไส้นมสดอะทะลักออกมาได้ตอนทอดนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้แหละค่ะ หลังจากนั้นให้ตั้งกระทะใช้ไฟกลางนะคะ ในการทอด ระหว่างทอดให้หมั่นกลับด้านพลิกดูด้วยนะคะ ระวังไหม้ด้วยนะ ดูหน้าตาที่ทอดออกมาซะก่อน ตะมุตะมิน่ารักมากเลยค่ะ ฟองยังปุดๆอยู่เลยค่ะ ทอดออกมาร้อนๆน่าทานมาก เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้หน้าตาจะเป็นลูกที่ทอดออกมาสมบูรณ์แบบนะคะ ไม่มีไส้ทะลักออกมา แล้วก็เดี๋ยวจะโชว์นี่ค่ะ อันนี้คือการคลุกไม่ดีค่ะ ไส้เลยทะลักออกมา แต่ถึงแม้ไส้จะทะลักออกมา แต่รสชาติก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ ถึงเวลาชิมกันแล้วค่ะ กรอบนอกนุ่มในจริงๆค่ะ ที่เห็นเห็นอยู่ในจานนี่นะคะ แป๊บเดียวหมดแล้วค่ะ อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ อาจจะลองทำเป็นนมรสอื่นอย่างที่บอกก็ได้ค่ะ อาจจะอร่อยไปอีกแบบนึงก็ได้ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคนที่ติดตาม คอยกดไลค์กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ